หรือว่าวาร์ปกลับมาตอนที่จิมแต่งงานกับเจนงั้นเหรอ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นเจนนะ ไม่มีทางหนีรอด map นี้ชื่อว่า There is no escape นะคะ ซึ่งใน map นี้เนี่ยจะเป็น map เกี่ยวกับการเล่าเรื่องราวคำอธิบายเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคุณตื่นจากฝันร้าย คุณต้องเข้าห้องน้ำ เมื่อเข้าห้องน้ำคุณจะพบกับเหตุการณ์หนึ่ง ครู่ต่อมาคุณพบว่าคุณติดอยู่ในโถงทางเดินยาวที่ไม่มีวันสิ้นสุด คุณต้องก้าวไปข้างหน้าเพื่อหาทางหลบหนีระหว่างทางนั้นคุณเนี่ยจะพบกับความทรงจำมากมาย และอาการมึนงงระหว่างทางไปสู่การหลบหนี คือใน map นี้เนี่ยมันก็จะเป็น map แนวเล่าเรื่องราว แต่ว่ามันจะเป็นการเล่าเรื่องราวที่ปนน่ากลัว แต่มันก็แอบแฝงไปด้วยความเศร้า อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะคะ ตอนนี้เราได้เข้ามาในตัว map แล้วนะ พอเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าจอมืดๆแบบนี้อะอะไรอะเจน เหมือนกับว่าอะไรมีคนเรียกเจนเหรอ เจนอะเล่นอีกรอบนึงใครอะ ใครเรียกเจน แล้วก็เรียกเจนอีกแล้ว หรือว่าเราคือเจนเหรอ เจน คุณอยู่ที่ไหน คือตอนนี้เราไม่รู้นะว่าใครเรียกอะ มีการแบบว่า message หากันจะบอกว่าอ๋อจิมนะคะ จิมคุยกับเจนว่าราตรีสวัสดิ์ที่รัก รู้สึกว่านี่จะเป็นแชทของเจนนะ แล้วเจนก็ตอบกลับไปว่าสวัสดีที่รัก คุณต้องทานยาของคุณตอนนี้ แล้วเจนยังบอกว่าคุณไม่สามารถพลาดการกินยาของคุณได้ อาจจะแปลไทยงงๆทุกคนนะ เมื่อวานนี้ฉันเห็นว่ายาใกล้หมดแล้วฉันเลยไปที่ร้านยาเพื่อเอายาของคุณมา อ๋อ แล้วจิมก็บอกว่าจิมเนี่ยกำลังจะขับรถไปที่ร้านยาเพื่อที่จะไปซื้อยานั่นเอง แล้วเจนก็ตอบกลับมาว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าฉันเนี่ยปกป้องคุณเสมอ แล้วเจนก็ส่งอีโมจิแบบเป็นจุ๊บไปแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าเจนกับจิมได้เป็นแฟนกัน แล้วจิมก็บอกฉันฝันร้ายอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะ เหมือนกับว่าจิมตื่นจากฝันร้ายและจิมก็บอกว่าฉันต้องไปเข้าห้องน้ำจิมน่าจะเป็นผู้ชายนะคะ น่าจะเป็นแฟนของเจนนี่แหละ อ่ะ อ้าวเฮ้ย มาถึงตอนที่เราต้องเล่นแล้ว มา รู้สึกว่าตอนนี้เราคือจิมแน่เลย เราแสดงเป็นจิมนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ตื่นมาจากฝันร้ายกลางดึกคืนหนึ่งอ่ะ แล้วดูเหมือนว่านี่น่าจะเป็นเจนนะ แฟนของเรา แล้วเราก็ต้องไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม โอ้โห เสียงเปิดประตูหล่อนเด้อ แล้วเราก็เดินมาตรงกลางห้องโถง เอ๊ะ ทำไมมันดูเหมือนมีเศษกระจกแตกๆตรงนี้อะทุกคน และนั่นคือรูปของเจน โอเค ไปกัน เราก็เดินไปนะจ๊ะ เอ๊ะ อะไรอะ รู้สึกว่าอันนี้มันไม่ให้เราเข้าไปนะ มันบังคับให้เราเดินไปตรงนี้ อุ้ย เฮ้ย เจน เจนหรือเปล่า เจนหรือเปล่าจ๊ะ เจนจ๋าแล้วจิมก็บอกว่าฉันจำไม่ได้ว่าประตูนี้มันถูกปิดตายไว้ เหมือนกับว่าเนี่ยประตูนี้มันถูกปิดตายไว้นะทุกคนนะ ดูเหมือนกับว่ามันมีค้อนแล้วก็มีปากกา อะไรเนี่ย เธออยู่ที่นี่ฉันจำได้ เธออยู่ที่นี่เธอไม่ได้หายไปไหน ไม่รู้ว่าใครมาเขียนไว้นะ น่าจะเป็นจิมหรือเปล่า แล้วเราก็เดินมาที่ห้องนี้ คิดว่าเราต้องเดินไปห้องน้ำใช่ไหมอุ้ยอะไรอะอะไรนี่ ใครมาทำพิธีกรรมอะไรตรงนี้ไว้มันจะดูหลอนเกินไปหรือเปล่าดูเหมือนกับว่าเราต้องทำการหยิบนะคะหยิบตำรานี้ขึ้นมาฉันง่วงนอนเกินไปที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้เหมือนกับว่าจิมเนี่ยง่วงนอนนะจิมก็เลยไม่อ่านนะคะโอเคงั้นเราก็เดินกลับไปนะแล้วห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่านี่คือห้องน้ำแต่ว่ามันถูกปิดตายไว้อะแล้วค้อนมันก็หยิบไม่ได้ด้วยนะจะเอาค้อนมาทุบก็ไม่ได้แล้วคือยังไงเราต้องเดินกลับห้องนอนเหรอแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยนะอันนี้เดินไปได้หรือยังอุ๊ยอันนี้เดินเข้ามาได้แล้วและตรงโซฟานี้ก็เหมือนกับว่ามีเป็นยาแล้วก็น้ำนะคะจิมบอกว่านี่คือยา antidepressant และ antipsychotic ของฉันเหมือนกับว่ามันเป็นยารักษาอะไรสักอย่างของจิมนะแล้วทำไมยามาเทอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วคือยังไงต้องเดินไปต่อเหรออะไรอ่ะฉันต้องหานาฬิกาฉันต้องหานาฬิกามันกำลังมาหาฉันฉันเพิ่งรู้ฉันต้องหานาฬิกางั้นเหรอรู้สึกว่ามีรูปเจนอยู่ทั่วบ้านเลยนะฮะนี่คือห้องน้ำอ๋อเราเจอห้องน้ำแล้วทุกคน อะไรอ่ะห้องน้ำโอเคเข้าไปกันนะ ฟึบ อุ้ย เหมือนกับว่า พอเราเปิดห้องน้ำปุ๊บ ลมกระแทกหน้าเลยทุกคนแล้วจิมก็บอกว่าฉันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนี่เรามาเข้าห้องน้ำแล้วทำไมเราวาร์ปมาตรงนี้ได้จิมบอกว่าสถานที่นี้คืออะไรจะเห็นว่ามันมีรอยเลือดนะทุกคนนะฉันต้องออกไปจากที่นี่โหแค่มีรอยเลือดก็น่ากลัวแล้วนะ แล้วคือ ยังไงเนี่ยโหดูเหมือนกับว่ามันเป็นรอยฝ่ามือคนด้วยนะอุ้ย แล้วก็เป็นรอยเท้าใช่โอเคเดินไปต่อกัน จะมีอะไรปะเนี่ยอันนี้คืออะไรอะใช้ปืนและยิงมันมันคืออะไรโอเคเราเดินไปตามทางก่อนก็แล้วกันนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะหาทางออกเจอหรือเปล่าตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆแล้วเราก็มาเจอกับรูปภาพรูปหนึ่งมันคือรูปอะไรก็ไม่รู้ดูเหมือนกับว่าเป็นรูปแนวศิลปะนะเป็นเหมือนมนุษย์สองหัวอย่างนี้เหรอแล้วก็ตรงพื้นเนี่ยมีอะไรก็ไม่รู้ทุกคนรูปวาดน่ากลัวมากอ่ะมันก็จะหลอนเกินไปนะแล้วเราก็ทำการเดินต่อไปเรื่อยๆ เฮ้ย เราเจอสิ่งนี้ที่เรียกว่าปืนนะคะหยิบขึ้นมา คุณหยิบปืนพกขึ้นมาโอเคตอนนี้เราหยิบมาแล้วจะมีตัวอะไรมาปะเนี่ยมันดูหลอนๆนะแล้วเจนหายไปไหนอะ ไม่นะโอเคเราก็ทำการเดินต่อไปเรื่อยๆก็เมื่อกี้เรายังคุยข้อความกับเจนอยู่เลยนะตอนนี้เราก็เดินไปเดินไปเรื่อยๆทุกคนนะ แล้วก็ทางมันก็มืดมากเฮ้ยจะ jump scare หรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนกับว่าเราเดินตรงมาเรื่อยๆเราเจอกับพุ่มดอกไม้ดอกไม้หรือดอกบัวดอกไม้เหอะอะไรอะทำการหยิบเหรอดอกไม้เหล่านี้มาจากงานแต่งงานของฉันพวกเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่าง เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ โอ้ my god หา และเราก็วาร์ปมาที่นี่ เฮ้ย มันดูเหมือนโบสถ์ไหมอะโบสถ์ที่แบบว่าสถานที่แต่งงานอะไรแบบนี้ แล้วเราก็เดินตรงไปจะเห็นว่าด้านหน้าเรานั้นจิมบอกว่าวันนี้มันมีความหมายกับฉันมากอะไรอะหรือว่าวาร์ปกลับมาตอนที่จิมแต่งงานกับเจนงั้นเหรอ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นเจนนะ อุ๊ยจริงด้วยทุกคนดอกไม้นี้คือดอกไม้ในงานแต่งของจิมกับเจนฉันยังจำได้ว่าดอกไม้เหล่านี้มีกลิ่นอย่างไรจนถึงทุกวันนี้ โอเคเลย รู้สึกว่าเราได้กลิ่นแปลกๆแล้วนะอุ้ย เอ้า ว้าไปแล้ว แล้วคราวนี้มันก็บอกว่าปลดล็อกหน่วยความจำงานแต่งงานเหมือนกับว่าเราได้ย้อนกลับไปอดีตตอนที่จิมแต่งงานกับเจนและนี่คือดอกไม้ที่อยู่ในงานแต่งของจิมกับเจนนะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนี่ยเอาแหละทุกคนดูเหมือนกับว่าเราต้องแบบว่าเดินต่อไปเรื่อยๆซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราเดินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรนะแต่ก็รู้สึกว่าสถานการณ์มันก็แปลกๆนะทุกคนนะเหมือนกับว่าเจนอย่าบอกนะว่าเจนเฮ้ยเดี๋ยวนะเรามาเจออะไรเนี่ยจิมบอกสวัสดีจิมสวัสดีใครอะอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับเป็นรูปถ่ายจิมกับเจนเหรอรูปถ่ายนี้ถ่ายเมื่อ24กันยายน1998ถูกถ่ายโดยกล้องถ่ายรูปเก่าของปู่ของฉันมันเป็นรูปถ่ายที่จิมกับเจนยืนถ่ายด้วยกันนะแล้วจิมก็บอกไม่นี่ไม่ใช่ของจริงแล้วพอเราเดินมาอีกนิดนึงเราก็เจอรูปถ่ายอีกแล้วรูปนี้ถ่ายเมื่อ17มีนาคม1999นี่เป็นรถคันแรกของเจนเฮ้ เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงทุกคนเหมือนกับว่าเจนเนี่ยถ่ายรูปกับรถของเธอแล้วจิมก็บอกว่าหรือว่านี่เป็นปริศนาที่ฉันป่วยหรือเปล่าแล้วเราก็ทำการเดินต่อไปเรื่อยๆจิมบอกว่าตอบฉันสิจิมคุยกับใครเนี่ยเหมือนกับว่าจิมคุยกับตัวเองนะ แล้วก็เดินมาเจอรูปถ่ายแล้วทุกคนถูกถ่ายเมื่อ24กรกฎาคม1999เรากำลังดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันคิดว่าน่าจะเป็นแบบจิมกับเจนกำลังแบบว่าถ่ายรูปนั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันนะแบบนี้นะแล้วเราก็ทำการเดินต่อไปเรื่อยๆคิดว่าเราจะไปเจออะไรอีกไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะข้างหน้าเรานั้นใครอ่ะเฮ้ยเสียงฝีเท้าเดินเหมือนคน เจนเหรอ เจนเธอหรือเปล่าวะเจน เห็นเป็นร่างลางๆอ่ะเหมือนเจนเลยอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เจนนี่แต่ว่าตอนนี้ร่างของเจนหายไปแล้วและดูเหมือนกับว่าเราเดินมาเจอเตียงนอนฮะ เตียงนอนนี่นะนี่มันเตียงนอนที่เหมือนอยู่ในบ้านเราเลยอะและดูเหมือนกับว่ามีกระดาษแผ่นหนึ่งฉันอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วฉันเกลียดชีวิตของฉันฉันไม่สามารถอยู่ต่อไปได้แล้วฉันอยากจะหลับไปตลอดทั้งวันทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ทำไมเธอไม่มาหาฉันบ้างฉันรู้สึกว่าชีวิตของฉันมันยากซะเหลือเกินอ๋อ คิดว่าน่าจะเป็นกระดาษที่จิมเขียนไว้นะแต่คาดเดานะว่าจิมน่าจะเขียนไว้แล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็มาเจอกับรูปถ่ายของเจนอีกแล้วแล้วก็ไปกันต่อนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องไปเจออะไรอีกดูเหมือนกับว่า อะไรอะ ด้านหน้าเรานั้นเฮ้ยนี่มันรถยนต์นี่คือรถยนต์ของเจนเหรอเหมือนกับว่ารถยนต์ประสบอุบัติเหตุนะชนกับต้นไม้ อะไรอะ ว้าวโอ้โหข้างในมีเลือดแล้วจิมก็บอกว่าฉันน่าจะอ่านป้ายทะเบียนอ่านป้ายทะเบียนเหรอ JNE 8753อย่าบอกนะว่านี่คือป้ายทะเบียนรถของเจนงั้นเหรอโอ้ my god อย่าบอกนะว่าเจนประสบอุบัติเหตุรถยนต์อย่างนั้นเหรองั้นก็แปลว่าเจน ไม่นะ เจนตุยแล้วเหรอเอาความจริงถึงว่าจิมมีอาการแบบนี้อาจจะเป็นไปได้นะทุกคนนะเราก็เดินมาเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย วู้คุณจะมา jump scare แบบนี้ไม่ได้นะเมื่อกี้ร่างเจนแน่นอนแต่ว่าเจม warp มาแบบ The Flash เลยตอนแรกเรายังคุยแชทกับเจนอยู่เลยนี่หรือว่ามันคือความฝันเหรอแล้วเราก็เดินมาเจอเฮ้ย ไม่มีทางหนีไม่มีทางหนี อะไรอะเจอนาฬิกาจิมบอกว่าจิมไม่มีทางหนีมันคือทางเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วจิมก็หยิบปืนออกมา ฉันต้องปกป้องตัวเอง คืออะไรอะ ฮะ ปกป้องตัวเองจากใคร What อะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรจิม ฉันต้องหาทางหนีจะบอกว่า โอเคสรุปเรื่องราวนะคะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าจิมเบิร์กเสียชีวิตในปี 2006 สาเหตุการตุยคือการฆ่าตัวตุยจิมได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคจิตประเภทรุนแรงแล้วก็มีภาวะซึมเศร้าและมีภาวะสมองเสื่อมด้วยมันเลยทำให้เขาเนี่ยต้องเฮ้ยโอ้ยเห็นฉากจบด้วยอะไม่มีทางหนีโอเคเลยทุกคน bad ending อย่าบอกนะว่าเราได้จบแบบ bad ending แสดงว่ามันมีตอนจบหลายแบบเหรอ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่าในเกม Roblox เนี่ยจะมี map ประเภทนี้แนวนี้นะทุกคน ถ้าเกิดใครอยู่ในภาวะเศร้านะก็รีบฮีลตัวเองแล้วก็รักตัวเองเยอะๆนะทุกคนนะ อันนี้คือแบบว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด อยู่มองโลกใบนี้ก้าวไปข้างหน้าแบบสดใส ถ้าเกิดใครอยากจะลองเข้ามาเล่นนะคะก็ลองเข้ามาได้นะ แต่ว่ามันมีตอนจบหลายแบบแน่นอน ก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะเผื่อมันมีตอนจบแบบ good ending นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ